สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานถือว่าดีนะคะ อยู่ในช่วงขาขึ้น งานทุกอย่างกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ตัวคุณเองก็จะได้รับการอุปการะสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งอาจจะเป็นเจ้านาย หัวหน้างาน หรือคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณ หรือเวลาที่มีปัญหา ติดขัดเรื่องงาน ให้เข้าหาผู้ใหญ่ด้วยความนอบน้อมนะคะ เพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชาย ส่วนสำหรับคนที่ทำงานค้าขาย แนะนำให้คุณพยายามไหว้พระทำบุญอย่างสม่ำเสมอ บุญกุศลจะช่วยหนุนนำให้ปัญหาในเรื่องงานดีขึ้น และทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ การเงินอาจจะไม่คล่องตัว 100% แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับว่าแย่นะคะ ให้ระวังนะคะ อาจจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องด่วนๆ แบบที่ไม่ทันตั้งตัว หรือเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรจะเสีย ถ้ามีความคิดจะใช้เงินอะไรในช่วงนี้ หรือจะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ คิดหน้าคิดหลังดีๆนะคะ อย่าใจร้อนวู่วามตัดสินอะไรเร็วเกินไปนะคะ ให้ประคับประคองสถานการณ์ไปก่อน แล้วอีกไม่นานสถานการณ์ทางการเงินจะคล่องตัวดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ดีค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ค่อนข้างดีมาก แฟนเอาอกเอาใจเรา เป็นห่วงเป็นใยเราอย่างดีนะคะ หรืออาจจะมีของมาเซอร์ไพรส์อะไรเล็กๆน้อยๆก็เป็นไปได้นะคะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีในเรื่องของการหยิบยื่น ก็อาจจะไปจีบใครสักคนแล้วเขารู้สึกถูกใจ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชีวิตนะคะ ตัวคุณเองก็ควรจะทำตัวให้สดชื่น แต่งตัวให้สวยงามดูดี ทำตัวเองให้ดูดีขึ้นนะคะ แล้วสิ่งดีๆ คนดีๆ จะเข้ามาหาคุณค่ะ สุขภาพ ระวังในเรื่องของโรคภูมิแพ้ค่ะ ใครที่มีโรคประจำตัว ในเรื่องของโรคหัวใจ โรคความดันอยู่แล้ว ก็ต้องระวังด้วยนะคะ หาหมอประจำนะคะ โชคลาภ มีค่ะ แต่ไม่เยอะ ให้ลองเล่นเลขทะเบียนรถดูนะคะ และเลขนำโชคของคุณคือเลข 8 ค่ะ